ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ทั่วโลกเลยนะครับก็วันนี้นะครับอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผมวันนี้ก็มากับทีมงานครับ มีหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel แล้วก็น้องแบงค์นะครับวันนี้มาที่ศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับ ศาลปู่ตาผ้าขาวบ่แม่นปู่ตาผ้าขาวอยู่บ้านผมเด้ท่านผู้ชม อันนี้อยู่พนมไพรนะครับตอนนี้อยู่ที่พนมไพรนะครับละเอียด ที่ข้างหลังนี้ก็จะเป็นพระธาตุปู่ขุมเงินนะครับ ก็ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยนะครับก็ทีมงานบอกว่าที่นี่ก็ เข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็เลยมาตามให้ FC นะครับก็โอเคครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ แล้วก็น้องน้ำ channel ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับมาวิน channel แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกับทีมงานนะครับข้างในนะครับก็วันนี้เอารถตู้มานะครับก็จะมีเลขตู้เนี่ยเอ้ยเลขรถตู้ป้ายทะเบียนรถตู้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับท่านผู้ชม โอเคครับก็ ไปดูครับว่าจะได้โชคได้ลาภอะไรนะครับผมขอให้เฮงๆปังๆครับ ไปครับ ไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเลขทะเบียนรถตู้ก่อนนะครับ นี่นะครับเลขทะเบียนรถตู้นะครับ 3127นะครับท่านผู้ชม3127นะครับ ก็ตามนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกับทีมงานนะครับ นี่อันนี้ป้าต่อยนะครับผม นี่ป้าต่อย
68นี้นะคะ
นี่นะครับก็ อย่างนี้ผมเข้ามาผมก็ ไหว้นะครับยกมือไหว้แล้วนะครับผมก็ขอให้เฮงๆมันๆปังๆเด้อ นะครับ แต่ว่าที่เราจะขอนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม ไปตรงนู้นนะครับ มาวินกับน้องน้ำนะครับอยู่หัน น้องอามเพิ่นไปเข้าห้องน้ำอยู่ วันนี้ก็อากาศดีมากครับท่านผู้ชมอากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ
เห็นเลขธูป
ฮะ
เห็นเลขธูปปักอยู่นี่
เลขธูปยัง
นี่
อ้าว
ที่แรกสิส่องเลขธูปนั่นให้ FC เบิ่งอะนะ
493 นะครับ
บัดนี้ก็เลยเห็นเลขธูปนั่น
ผู้ใดเอามาปัก
บ่รู้นี่ล่ะก็เลยที่แรกถามช่องมาวินเห็น
นี่นะครับ
แสดงว่าเพิ่นสิให้โชคเด้นี่เพราะว่า
เพิ่นยืนอยู่นี่ นะคะท่านผู้ชมเอา
พ่อก็บ่ได้เบิ่งบ่หันบ่เห็นบ่ปรากฏเห็น
อ๋ออันนี้อันเก่ามันบ่
ผู้เพิ่นให้บ่นี่ค่ะท่านผู้ชม
ปู่เพิ่นต้องให้ตัวนี้แท้เลย
493 นะครับอันนี้อันเดิมที่ไม่ใช่อันเดิม
นะครับ แปลกมากเลยครับ
มีคน มาขอก่อนนะครับ
แปลกมากเลย
แต่อันนี้ผู้ใดมาปักไว้นี่
บ่ฮู้คือกัน
บ่รู้นี่ล่ะ
เอาแล้ว
ต้องถามเดี๋ยวถามน้องแบงก่อนว่าน้องแบงมาปูสาดไว้
ท่านผู้ชม อืม
แบง บักลาได้เอาธูปมาปักไว้นี่บ่นี่
บ่ครับ ผมเห็นมันปักอยู่หันเลยครับ
อ๋อเห็นอยู่แม่นบ่แบงเห็นอยู่แม่นบ่
อืม
แบ่งไปเห็นอยู่นี่
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นให้เฮาจุดตรงนี้บ่พ่อ
อืม
ก็นั่นน่ะเป็นไป
น่า
เนาะ
ได้นะครับเป็นไปได้
น่าจะแม่น
นะคะท่านผู้ชม
เพราะว่า นานนะหลายงวดเลยนะ
บ่ได้มาบ่เคยมา
ที่ บ่ได้มาเลยผู้แพ็กเคยมาเทียบ่
อืม อันนี้ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกน้องน้ำเคยมาเลยเนาะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกคือกัน
เฮามาตอนนั้นเฮาบ่ได้ถ่ายแหมที่ว่าเป็นอิหยังนี่ล่ะก็เลยบ่ได้ถ่ายเลยได้กลับไปซื่อๆ
อ๋อตอนนั้นมาตอนกลางคืนแล้วไม่ได้ถ่าย
แม่น
อืม
นะครับ แปลกมากครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยว ยังไงก็ต้อง นะครับมา จุดธูป เทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวเพิ่นนะครับ
แม่นค่ะท่านผู้
นำของมา
อืม
ชมเนาะ
เซ่นไหว้
แปลกนะนี่มีคนเอามาปักไว้เนาะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงปีใหม่พอดีนะ
นะคะท่านผู้ชม
ปีใหม่พอดีเลย
โอเคครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปเตรียม
ถือว่าเป็น ฤกษ์งามยามดีเลยนะครับท่านผู้ชม
ของกราบไหว้ กับ
จะได้จุดธูปบอก
มี
ตา
กล่าวเพิ่นนะครับลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะครับผม
ผู้เพิ่นเขียนถูกไว้อย่างดีเลยครับ
เจอธูปที่ศาลปู่นะคะท่านผู้ชมเนาะไป
เตรียมธูป
แต่ว่า
กันค่ะ
เตรียมผ้าไว้ให้เลยครับ
กกบักขาม ข้างหลัง
เตรียมเลขไว้ให้เรียบร้อยแล้วแสดงว่าปู่เพิ่นอยากให้มาหา ไปนะครับ
กกบักขามข้างหลังคือเป็นบิดๆแบบนี้ท่านผู้ชม
เตรียม ธูปเทียนสักการะกราบไหว้
สวยมากเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเตรียมของนะครับจุดธูปเทียนแล้วก็กราบไหว้บอกกล่าวศาลปู่ เจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับโอเคครับผมไปครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
สวัสดี
นะครับ
ทั้งห้าช่องเลยนะคะ
FC ทั้ง 5ช่องเลยนะครับ
วันนี้ เอารูปแบบแดดเลยนะครับ นิดนึงส่องหน้าส่องตากันไปหมดเลยนะครับ
อืม อืม
แต่ไม่เป็นไร เพื่อศาล เจ้าปู่ตาพระขาว
อืมศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาว
นะครับ มาหาปูโดยตรงหลังจากที่กินอิ่มหนำสำราญแล้ว
อ่อนถูก
นะครับ
ไอ้นะครับท่านผู้ชมก็วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเนาะอาม
ครับผมแมนครับ
ถือว่ามาสวัสดีปีใหม่หลายงวดแล้วนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับผมไม่ได้มาที่นี่
ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับบ่ได้มาหาปู
ครับ
ปีที่แล้วโดนเติบเลย
นะครับ
ปีที่แล้วได้ป่ะ
ปีที่แล้วก็
อ๋อ
2567นะครับ
โอเค
จนมาถึงปี
2567
68
2568 ปีนี้ก็ถือว่าเป็นงวดที่2ของปี
ค่ะ
ครับผม
นะครับที่ทีมงาน สิได้มาสักการะกราบไหว้บอกกล่าวและเซ่นไหว้ กับปู่เจ้าปู่ตาผาขาวที่บ้านชะโดอำเภอพนมไพรนะครับ หลายครั้งที่มานะครับช่วงส่วนมากสิมากกลางคืนเนาะน้องบาม
แมน
มาตอนกลางคืน
ส่วนใหญ่จะมากลางคืนแล้วบางทีก็เอาเบาเขียดมาด้วย
แม่นแม่น
ช่วงนี้เบา
แต่ต้อง
บ้าวเขียด
เขียดนี่
เห็นบ่บ่าวเขียดมันมาล่ำถวายงวดนั้น
ไปไข่
เออ
แมนแต่เบาเขียดก็เคยบอกด้วยว่าถามมาหมองนี่ให้แกมานำแต่ของนี้ไม่ได้
นะครับ
อืม
มา
แต่เที่ยวนี้
แก
เจ้าบ่เคยเห็นดิ
ไม่ค่อยเห็น
เห็นไปขายบักขามเพียอยู่
อืม
เออ
บักขามเพีย
โอ้คำเพียมันออกบ่
ออกเราอย่างนี้กำลังเป็นหน่วย
มะขามเทศ
ไปต่อเพิ่นก็บ่ขายให้ครับท่านผู้ชม
อืม
เพิ่นขายถุงละ20 บาท
เนี่ย
ไปต่อ3ถุง80
ครับ
เพิ่นบ่ให้เพิ่นขายถุงเดียว
เพิ่นว่าขาดทุนเนี่ย
เพิ่นว่าขาดทุนเพิ่นสิไปขายผู้อื่น
ลุงอาม
มาวินเจ้ามาต่อข่อยพะนะแล้วว่ะ
ลุงอามเจอมาแล้ว
เจอมาแล้วไอ้
เอากะ
ว่าได้ขาดทุน
ตามนั้นเนาะครับเพราะว่าเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นพ่อค้า
ขาด อืม
ต่อหลายก็บ่ได้ ต่อหน่อยได้อยู่
เออ
พักกันมาก็ได้เด้อ
เออ
เพราะว่าผมกินน้ำอิ่มมากมันก็เลยแบบว่า มันแน่นจูเนียงนิดนึงไหมครับ
รู้ใส่เทียน
เที่ยงอยู่ไส
เจ็ดล่มจุดแบบว่าบ่ติด
มันห่อนเด้มันสิห่อนกูใส่กับไฟ
เออ
นี่แหละครับผมผลการของเบา
ไปนะครับเดี๋ยว
อืม
ไฟไอ้ฟูมา
ไฟฟู
เออ
<laughs> เที่ยวหลังอย่าลืมเด้อล่ะไฟฟู
ท้องเทื่อเรา
มาเวลกับว่าทักท่วง
เออวิว
ดีดีมา
สิว่าย้ามมาถ่ายคลิปลืมโทรศัพท์น่ะ
วิวยังไฟแช็ก
นั่นวะ
เออ
นะครับ
มาถ่ายคลิปลืมโทรศัพท์นะ
แต่มื้อนี้ท่านผู้ชมคือเฮาสิมาขอศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับ
อาจารย์มา
เพราะว่าเป็นหยังคืออยากให้มานี่กันทุกคนฮู้บ่อันนี้ไม่ได้บอกไอ้นี่
อืม อืม
เอาจุดเทียน
แบ่งจูนให้ปู
อันนี้ไม่ได้บอกดิ
ให้
อ้าว
มี FC หลายๆคนเพิ่นบอกว่าให้มาหนุ่มอาร์มทำไมไม่มาที่ศาลปู่ตาผ้าขาวที่อยู่อำเภอพนมไพรสักที
อืม FC เพิ่นเมียนมา
แมนก็เลยว่าเอาครับผมไม่ได้มาหลายงวดแล้วก็เลยบอกเพิ่นจังซี่เนาะ
อืม อันนี้ผมก็มาเทื่อแรกเด้นี่
แมน
ครั้งแรกอีกแล้วนะครับ
นี่ FC ว่าไงฮู้บ่ พี่ไปขอเนี่ยบางทีก็ไปขอเลขธูปปู่บางทีก็ไปจุดทิ้งไว้
มาด้านนี้
อืม
อืม
เห็นหลายคนที่แถวหมู่บ้านแถวชะโดแถวๆเนี้ยซึ่งเขามากราบมาไหว้มาขอโชครับเขาได้กันเรื่อยนะ
อืม
อืม
จริงๆ
แม่น
หมดเจ้าคือบ่พากันมาเลยติ
นะครับ เพราะว่าบางคนบอกว่ากับบ่อยากสิมาหรอกพอย้ำดี
อืม
เมื่อย
อืม
มันเลื่อยดิ
อืม
เนี่ย
ว่า หยอกซื่อๆดอกครับผมท่านผู้ชมเนาะหยอกว่านัวหัวหมกกันไปเพราะว่ามันแดดส่องตา
อืม
เอาน้องอามเอาตัวนี้เอาตัวนั้นมาให้เอาเดี๋ยวเอาไปต่อ
ก่อนสิว่า โอเคครับ
นี่เนาะ แต่ว่าผู้ใดผ่านไปผ่านมาต้องขี่รถ
แมนบีบแต่บอก
ขี่รถมานี่แบบโอ้บีบแตร
บีบแต่ครับผมไม่เป็นแบบแต่
เดี๋ยว
บีบแตรบอกกล่าวปู่ตลอดเลยนั่น
แต่คนที่ขี่ปิกอัพไปบางหันปะ ไอเอามุกจะไม่ยังครับมาถ่ายคลิปกันได้บ้างนี่ บางหันข่อยนอนฝันไปบ้างเจ้าฝันยัง
เออ
แล้วที่ว่าบอกมันกลับบ้านไปมันเนี่ย
อามยืนคุยกับเพิ่นว่าหั่น
แม่คุยกับมันแปลกเสียคุยบางหันไหม
โอ้
เพิ่นฝันว่าจั่งใด
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเห็นผู้เฒ่า ยางมามองหน้าศาลที่เจ้าที่ไทยล่ะ
อืม
ยืนกับมึงชุดขาว
ครับเด้อ
เป็นคือจังภาพแหมอาวิน
อืม
เพิ่นบอกเพิ่นเห็น
อืม เออ
ที่นี่ทะเบียนรถเพิ่นไอ้7462
7462
แม่น7462ทะเบียนรถคันเมื่อกี้นะ
รถปิกอัพที่วิ่งไปนะ
เออที่ผ่านไป
7462ใช่
โอ้เพิ่นเป็นรถแล่นทางไกล
ในทางไกลเพิ่นเลยมาจอดพักนอน
เพิ่น มาส่งของทีนี้เพิ่นมาจอดพักนอนนี่
ก็เลยถามว่าเจ้าฝันแม่นบ่ส่วนใหญ่เพิ่นก็ว่าแม่นอยู่
อืม
แต่แม่นอยู่แต่บ่ได้เชื่อมบอกเลขส่วนใหญ่ที่ออกรถทะเบียนรถเพิ่น
อืม
7462นะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
นี่นะครับท่านผู้ชมถูกผมกับ
อืม
เห็นบ่เพิ่นพากันมาจอดนอนอยู่นี่
แต่มาหอดมีธูปปักอยู่นี่เนาะ
อืม
ธูปปัก อยู่นี่
เอาคือจั่งเพิ่นรู้ว่าเฮาสิมาแล้วเพิ่นนั่น
เตรียมธูปไว้
อืม
เตรียมธูปไว้ให้บ่
เตรียมเลขไว้ให้แล้วบอกง่ายๆเนาะ
เออเตรียมเลขธูปไว้ให้
มาท่านผู้ชม มาบอกกล่าวไปพร้อมๆกันครับผมกับศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับที่อยู่บ้านชะโด อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอให้ท่านผู้ชมที่ รับชมคลิปนะดังต่อไปนี้นะครับขอให้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกท่านเลยครับผมเด้อนะครับมา
ไปครับ
ท่านผู้ชมบอกกล่าวกัน
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสา ธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทาง พระแม่นางธรณีพระภูมิเจ้าที่เทวดาเจ้าที่ปกปักรักษาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คือศาล ปู่เจ้าปู่ตาผาขาวมื้อนี้ วันนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน channel นุบามคนเดิมปาต่อยคนมีเส้นบ่าวแพ็ก channel น้องน้ำ channel พร้อมด้วยน้องแบงค์ ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาสักการะกราบไหว้มาสวัสดีปีใหม่กับเจ้าปู่ตาผาขาวผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่ตาผาขาวผู้มีหูแก้วตาทิพย์เจ้าปู่ตาผาขาวผู้มีความเมตตาต่อมนุษย์โลกที่กำลังตกระกำลำบากมื้อนี้ลูกหลานทีมงานก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมา หาแนวทางมาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน FC ทั่วโลกที่กำลังตกระกำลำบากเกี่ยวกับปัญหาหนี้สินปัญหาเงินทองเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจบ่ดี มื้อนี้ลูกหลานจึงอาสามาเป็นสะพานบุญมาขอโชคขอลาภ โดยการ เขย่าเซียมซี่และปู่ก็ได้เตรียมเลขไว้ให้แล้วคือเลขธูป ก็หวังว่าคงสิได้3ตัวตรงๆของเลขท้ายและวันที่1ของงวดวันที่17มกราคมพ.ศ. 2568 ขอได้โปรดเมตตาสงสารให้เข่า3ตัวตรงๆปังๆโลดเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ
บึมบัม
เออ
มาแล้วนั่น
<laughs> นั่น
โอ้ยแบ่งถือจังสันมันก็เคลียร์ลงกันเนาะ
เดี๋ยว
อืมอืม <laughs> โอ้
มันจับเลย
เอาแก็บไว้เลยแก็บไว้
ผู้ใดมาใหม่ครั้งแรก
เบิ่งแนมขึ้นไป
นี่แหละ
นึกว่าแตะงูนี่
บาวแพ็ก
ใจงู
เป็นพวงมาลัย
เออคือยังเออยังงูเนาะ
อืม แนมขึ้นไปว่ามันงู
ยังงู
ให้บ่าวแพ็กเขย่าเซียมซี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ให้บ่าวแพ็ก
มาครั้งแรก
อืมมาครั้งแรก เรารู้สึกว่า
กับไอ้รถทะเบียนรถยังกับเบิ้งหัน
เป็นขลังเลย
ซี่หยัง
4762บ่
เออ
เออ4762จุดไอ้พูดอันมันเอาเอง
อืม
ที่เพิ่น
4762
มานอนนะ
ที่เพิ่นมานอนฝันนี่
นอนฝันเพิ่นน่ะเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเบิ้งหันเด้ เบิ้งหันเลยเด้เพิ่นก็เลยถาม
4762
อืม
4762มันบ่
เอ้าเลขธูปเห็น6ตัวหนึ่งได้อ่ะ
บ่
แมน
เออเอาโอเคตามนั้น นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เด้อสามตัวเด้อปู่เด้อ วันที่17นี่เด้อปู่สาธุ
หมายแรกออกมาแล้วครับ
หมายแรก
หมายแรกครับผมได้มาหมายเลข6ครับ
หมายเลข 6 ตรงกันอีกแล้ว
หมายเลข 6
6
เปะเชปะ
ตรง3 จุดเลยครับ
นะครับ
4
สงสัยอาภาพรนครสวรรค์ต้องเข้าได้แหละครับผม
ทั้งเลขรถทั้งเลขธูป
อืม
เชปะ
เทียบปะ
4 4762 ป่ะ
เลขธูปตัวเก่ากับนี่
แค่นั้นแหละ เนี่ย
หมายที่2
จับก่อน
โอ้โหคุย
โอ้ย
ออกมาแล้วครับ
ครูอ่านตั้งเมื่อไหร่
ไอ้พวกผม
อย่าปากใครวะ
อืม
เออ0ครับผม
0 เฮ้ย
เฮ้ยอย่าว่าถอหันมาเมืองผิดหรือเปล่าศูนย์อีหลี
ตรงกันกับเลขทูปครับ60
60นะคะตรง
60 นะครับ
60
กันกับเลขทูปที่ปู่เตรียมไว้ให้
กำลัง
เตรียมไปไหนเลย
อืม
นะคะ
ที่ปู่เตรียมไว้ให้กำลังไหม้ไปได้ 2ตัว
สงสัยอาภาพรนครสวรรค์ต้องเข้าอีกแล้วครับผม
60มั่งกั้งเลยครับท่านผู้ชม
เชปะ
เมืองเกิง
อ่ะ
ตัวสุดท้ายนะคะ
ครับไม้สุดท้ายครับ
มาวินกำลังลุ้นนะครับ
เอา
บ่แม่นหัวแปรแล้ว
เน็กจริงกว่าเน็กเน็กเน็ก
เออถ้าเป็นกบเป็นขี้แตนขี้แตน
ว่าคันตึกแหคันคุบปลาดุกแบบนี้เนาะ
โอ้
มันตบแต่ตัวขันแม่น
เอาไอ้เบิ้ง
เอา
โอ้ เด็กเสีย
รูปจะมาตัวเลขหายเลย
ชั่วไหมชั่วไหม
จุด
โอ้แม่ได้หรือไม่ใช่
ผู้ขาแหลก
เอาเดี๋ยว เห็นหัวแหลม
เบิ้งก่อนอันนี้ไม่เห็นนั่นนี่
อ้าวปิดไว้แล้วยังปิดไว้อยู่นะครับ
ก็คือลุ้นใส่กันเลยนะครับ
ลุ้นใส่กันเลขทูบว่า
อันนี้ไม้ที่3เมื่อกี้ได้60ใช่ไหม
60
แล้วเลขทูบก็คือ60
ทูบก็60ครับ
เอาละ
เห็นหัวแหลม
เห็นหัวแหลม
หัวแหลมปฏิ
เออ
อ๋อไม่ปลารถบอก
เห็นหัวแหลม
หัวแหลมต้องเป็นปลารถ
ไม่มีเลยครับเอาแล้ว
เอามันลุ้นเลยน้องบาส
เอาวินนี่เด็ด
เออบนหนึ่งกับซีเลยกันเป็นแบบนี้
คันว่าว
ก็มีซ้ำนั่นตัวน่ะผู้ชม
เอาหัวเหลี่ยม
ขาบ้าเก่ากับศูนย์
เอา
หัวแหลมหลอกตอน
หัวแหลมหัวแหลมเนี่ยมันเป็นไอ้
จุดซื่อๆบอก
จุดซื่อ
โอ้เป็นจุดคือ
โอ้ซับขาหลอกเลขถูกซับขาหลอกช่องมาวินค่ะท่านผู้ชม
เออไปก่อนเลย นี่หัวมาแล้ว
นาน
ขาบ่ศูนย์กับ
8 กับ 9
เก้า
หัวแต่มันเป็นลักษณะเป็น
ตอนนี้ท่านผู้ชม FC ลุ้นลุ้นลุ้นอยู่ตอนนี้
สามมันเป็นแบบนี้
ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรีไปนะครับอย่าเพิ่งกอนะอย่าเพิ่งรีนะ ต้องดูไปเรื่อยๆนะ
ไม่ใช่
บ่ศูนย์บ่หกบ่เก้า
กับบ่ศูนย์กับเก้ามีสองอย่าง อันนี้ไม่เบิ้งนี่
ผู้ใดท่ายผิดแต่ยางเมีย
ยังบ่ทันได้เบิ้งเด้อเลข14มัดอันที่3ยังไม่ให้ดู
ดู
กับพร้อมกับเลขทูบไปเลย
ลองคอมเมนต์นะครับลองคอมเมนต์เดามาดูในคอมเมนต์นะครับ
แบ่งว่าเป็นตัวไหน
แปด
8เอาว่าแบ่งว่าเป็น8นะ
ผู้ใดท่ายผิดยางเมียเด้อค่ะ
ปลาต้อยว่าเป็นตัวยัง
เอาดี
ข้อยก็ว่าเป็น8
ปลาต้อยว่าเป็น8หน้าว่าตัวยัง
แปดวะ
8
หน้าแปด
เอา
แปด
หน้าว่า8เอาว่าแพ็ค
เก้าเอา
เอาแพ็คว่าเก้าน้องบาม
ตัวก็แปดมันคือกัน
8เอา8
ในมือข่อยก็ยังไม่เห็นนี่
นางบ่ติดแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
เออไปก่อนรถ
บ่มาลุ้นไปพร้อมๆ
แปดแปดแปด
8นะ8
แปด
8 8
ลุ้นอยู่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ลุ้นอยู่
แปด
8แล้ว
แปดแปดวันนี้เครื่องน่ะแปดเครื่องน่ะเครื่องน่ะแปดแปดแล้วแปดแล้ว
ให้มัน
แปดแปดแล้ว
มันยังว่าการันตี
นี่นี่
เข้าใจปะ
มันเป็นอย่างนี้แปด
ยังไม่การันตี
มันเป็นยังไง
สักครู่
เห็นไหมนั่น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 
ไปนุ่มอามเอาเหล็กเชื่อมที่ไปหลุ่นอยู่หลังศาล
เห็นไหมเนี่ย
8
แปด
8
แปดครับ
6 0
608
6 0
เอาลุ้น
608นะครับ
นาน
นั่น
เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ
เดี๋ยว อาภาพรต้องเข้าแล้วล่ะครับผม
เออ
นะ
608นะคะ เลขธูป
เลขธูป608
เลข CMC 604
4
604ครับ
เอ้า64ก็ยังตรงกับเลขธูปนั่นเลยธูปเก้านะ
อืม ครับ
เนี่ย
604
เลขเซียมซี
604
604นะครับ
604 นะคะท่านผู้ชม
เลขธูป 608เลขเซียมซี 604
เลขทะเบียนรถนี่ยังก่อน
อ่า
อะไรนะลืมแล้ว
ลืมแล้ว
4762
4762
ก็มี 64อยู่ดี
อืม
มีหมดเดิม
อ่า
นะครับ
ถ้าตรงแบบนี้นี่คิดว่านะ
อย่าลืมนะครับ
ปัง
6กับ9ตัวเดียวกัน
หืม
นั่นโรงเรียนเขาแล้วนี่ว่า
8กับ3นี่เพิ่นเป็นพี่น้องห่างๆกันเคยไปยามกันปีละเทีย แต่ว่าดีใจว่าสัตว์ได้เห็นไปยามกันเทียเลย ปีละเทีย
ไปยามมายังไปให้กันบ่
โอ้มีหมากนาแดง
โอ้
นะครับท่านผู้ชมก็ตามนั้น
โอ้ดีนะมาเป็นแปดเนาะเป็นแปดนี่ตรงเลย
สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ก็ถือว่าตรงสองตัวนะ
โปรดใช้
ตรง
ตรงสองตัว
วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เอาเลขแปดคือมีเครื่องเดียว
นะ
เห็นอยู่
เลขแปดขาดได้นั่น
อยู่ 608นะครับ
อืม
เดี๋ยวเอากล้องมาเบิ่งไกลๆนะครับท่านผู้ชม
เลขเซียมซี604เลขธูป608
อืม
นะครับ
เป็นเงา
ไปนะครับท่านผู้ชม
ไปค่ะท่าน
ไป
โอเคครับ
เอา
ผู้ชม
เอากล้องไปดูนะครับผม
กล่องไปซ่องเลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
ไป
อันนั้นสิเขย่ารอบสองค่ะ
บัว
เราเก็บไว้มันสิลืม
จับกันเบิ้ง ไปโอเคตามนั้น 60
อ่ะ ไปครับ โอ้เกือบตรงเกือบซ้ำเกือบตรงสามตัวเป๊ะๆนะเมื่อกี้ครับ
ตรง ถือว่าโอเคนะท่านผู้ชม
นั่น
นะครับ กับที่ศาลปู่ตาผ้าขาว ศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวสิ
อืม แม่นที่แรกผมเปิดกล้องผมก็ศาลปู่ตาผ้าขาวเอ้าผมบ่ทันได้มาเบิ่งอะนะ
ไป
อืม
นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าหลังจากที่ดูเลขธูปเสร็จแล้วปุ๊บ นะก็จะมีลอตเตอรี่นะครับ ก็มารอพอดี
อืม มาแล้วนะครับ
นะครับซึ่งจังหวะมันก็ตรงเป๊ะนะครับผมนะ ลอตเตอรี่มาพอดี
นี่นะครับ ชัดเจนเลย
เลขธูปนะครับ
608
608นะครับ นี่ ครับ608นะครับท่านผู้ชม
งานดี นี่ไง
608หรือ908เนาะ
08หรือ908ท่านผู้ชมตรงเป๊ะเชฟปะเลยนะครับกับเลข
อืม โอเคครับ
ศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับท่านผู้ชมนะนี่ครับ ปู่เอ้ยตรงๆนะปู่เด้อให้ FC ทุกคนลูกหลานปู่ทุกคนมาได้โชคได้ลาภถูกรางวัลที่หนึ่งนะปู่เด้อ หลังจากลูกหลานเบิ่งแล้วลอตเตอรี่ก็มาพอดีปู่
อืม
สาธุสาธุ
สาธุสาธุเด้อ
สาธุเด้
สาธุ
ปู่เด้อ
อปู่เด้อ
608นะครับ
บ่เห็นกระปูหูด้วยว่าเฮามา
ตามนั้นนะครับ
เราจะ
อืม
608
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลข
อืม
ถูกนำกัน
อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางหลังนะ ครับท่านผู้ชม
นี่ค่ะเลขธูป
ข้างหลังไม่มีอะไรครับ
ต้นไม้
แต่ว่าต้นมะขามก็เป็นบิดๆแบบนี้เนาะ
ต้นไม้แปลก
แม่
เออ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นบิดๆเป็นแต่ว่าสวยนะครับ สวยมากเลย
4762
นี่เป็นตั้งแต่ข้างล่างจนไปข้างบนก็เป็นนะ นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นบ้านเก่าท่านนะครับที่อยู่ตรงนี้นะ นะครับ ครับท่านผู้ชม ครับก็ ลอตเตอรี่เพิ่นก็ได้มาถาแล้วนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กับทีมงานนะครับมาวิน channel นบาคนเดิมป้าต่อยคนเซนน้องน้ำ channel
โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
ก็เข้าตัว
เราก็ได้โชคได้ลาภกันแล้วนะครับ ทั้งเลข CMC นะครับ
ไว้ค่อยเจอกันใหม่หน้า
แล้วก็เลขธูปนะครับ ซึ่ง
ว่า
มาเจออยู่ข้างบนนะครับ
ถ่ายทำ
เหลือ1อันนะครับท่านผู้ชม ก็
สำหรับวันนี้ก็ขอ
ขอให้ FC นะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ
ว่า สวัสดีครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนน้องน้ำ channel นะครับพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลาปู่นะครับแล้วก็จะ ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆครับ ต้อนรับปีใหม่เลยนะครับปี 2568 นี้ใครยังไม่ถูกใครยังไม่อะไรก็ขอให้ได้งวดนี้นะครับเต็มๆเลยนะครับผม3ตัวตรงๆเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็คขอสวัสดีครับ